นี่คือตัวอย่างของเหรียญจีนที่อาจารย์ว่าอันนี้แต่อันนี้จะเป็นเหรียญที่ทำขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ทำขึ้นเพื่อใช้ในยุคปัจจุบัน
อือฮึ อือฮึจะมีด้านหนึ่งเป็นอักษรจีน
ซึ่งมีทั้งเหรียญเก่าเหรียญใหม่แต่เหรียญพวกนี้ก็ประจุพลังมาแล้ว
อ่าฮะอีกด้านหนึ่งนี่เป็นอะไรฮะ
อีกด้านหนึ่งก็เป็นลายยันต์ครับ
อือฮึ
เป็นลายยันต์
ก็คือเอาอันเนี้ยติดกาวแล้วก็แปะไปที่ช่องทางที่แอร์ผ่านมา
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็จะหงายด้านที่เป็นภาษาจีนที่ขึ้น
ใช่ครับ
นะฮะอย่างที่บอกนะฮะกฎพื้นฐานนะฮะการใช้เหรียญจีนพวกนี้นะฮะไม่ใช่ไปหาเอาจากที่ไหนก็ได้ไปเจอเอามาแล้วมาใช้
ครับใช่ครับ
นะฮะ ต้องเป็นเหรียญที่ รับรู้ว่ามีการสร้างที่ถูกต้อง
ครับ
ผ่านการล้างพลังหรือประจุพลังอย่างเรียบร้อยแล้วทำนองนั้น
ครับ อ่า
นะฮะแล้วก็ถึงจะเอาไปใช้ได้นะครับยังไงก็ตามถ้าหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วจะไปหาที่ไหนลองมาดูที่โรงเรียนนะฮะอย่างน้อยจะได้ผ่านการล้างพลังจากอาจารย์ด้วย
ครับ
นะฮะ อาจารย์เคยบอกไว้นะฮะว่าของแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องมีการ ประจุพลังนี่อย่างน้อยๆ36พระจันทร์
ครับ
3 ปี
อันนั้นคือดีที่สุด
อือหือ
ฮะ
อือหือ
ใจร้อนไม่ได้
อือหือ
เพราะเราต้องการ ควบพลังแล้วก็
อือหือ
เขาเรียกว่าผนึกพลังให้อยู่
ครับ
คงทนถาวร
อือหือ
ถ้าโดยปกติแล้วอย่างบอกเราประจุพลังนะเอามาถึงแล้วจะเอากลับเลยเนี่ยมันอยู่ได้แค่3 วัน 6 วันนะ
อือหือ
มันไม่ใช่อยู่ได้ตลอด
อือหือครับ